สวัสดีนะครับ หมอ โต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน คนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมนะครับ ของชาวธาตุดิน ธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 31 ตุลาคม ปี 2568 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับพลังงานกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกในตัวตนของคุณนะครับ หมอโต๊ดขอเช็คพลังงานในตัวตนของชาวธาตุดินเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่เจ็ดดาบคำพูดโกหกคำพูดไม่จริงการทำร้างการปิดบังการซ่อนเร้นการให้ร้าย การว่าร้ายการนินทาซึ่งกันและกัน หรือมีคนที่กำลังแอบสืบกำลังแอบส่องกำลังเสียดายคุณอยู่ในตอนนี้ คุณเคยเรียนรู้กับพฤติกรรม คุณเคยเรียนรู้กับนิสัยใจคอของคนคนนั้นมาหมดแล้ว คุณรู้ถึงคำพูดโกหกคำพูดไม่จริงของเขาในวันนั้นนะ ในวันนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังมองถึงผลแห่งการกระทำที่เขาได้รับกรรมในตอนนี้ของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่สิบไม้เท้าการที่แบกภาระความรับผิดชอบชาวธาตุดิน เป็นคนที่มีความรับผิดชอบในตัวเองสูงนะ คุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้ว คุณเป็นคนที่ทำด้วยหัวใจ และทำด้วยความมุ่งมั่นของคุณนะ ในสิ่งที่คุณวาง ในสิ่งที่คุณตั้งใจ ในสิ่งที่คุณลงแรง ในสิ่งที่คุณลงใจกำลังมีสิ่งดีๆกำลังมีโชคดีกำลังมีสิ่งใหม่ๆ ที่เข้ามาในช่วงนี้ของคุณเหมือนเป็นพลังงานไพ่การ เบิก มันเหมือนกับการที่มันความรู้สึกในตอนนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมามั่นใจ และเหรียญที่มีค่าเนี่ยความรู้สึกใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ ที่เราจะเป็นคนที่กำหนดในโชคชะตา และสิ่งดีๆกำลังที่จะเข้ามานะครับเป็นพลังงานไพ่ใน สี่ดาบนะสี่ดาบคือความนิ่งความเงียบหรือมีคนที่กำลังนิ่ง การที่เรากลับมานิ่งแล้ว การที่เรากลับมาไต่ตอง การที่เรามาเจนฝ่ายที่ไม่อยากเจอพลังงานเก่าๆพลังงานเดิมๆสิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆมันอยู่ที่ตัวของเราเองว่าเราจะเจอในรูปแบบไหน คุณเป็นคนที่คาดการอะไรแล้วได้อย่างแม่นยำในตัวของเราเองนะในเส้นทางเดินของเราในโชคชะตาของเรามีพลังงานไพ่สี่เหรียญสี่เหรียญกับอดีตที่ผ่านมา เป็นฝ่ายเราที่ดูแลเป็นฝ่ายเราที่ห่วงใยเป็นฝ่ายเราที่ทำเพื่อเขาในวันนั้น ตอนนี้เรากลับมาทำเพื่อตัวของเราเองบ้าง ในวันที่เรารักตัวเองมากขึ้น ในวันที่เราแคร์ใจตัวเองมากขึ้น ในวันที่เราเห็นในสัจธรรมและในความเป็นจริง เราจะ เป็นการที่เราปลดปล่อยแห่งจิตวิญญาณในความรู้สึกในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังแอบหึงกำลังแอบหวงคุณหนักมากในช่วงนี้นะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Page of Pentacles Page of Pentacles นี่คือพลังงานไพ่คนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันนะครับเป็นไพ่ของการเริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นได้ที่ตัวของเราการเริ่มต้นใหม่การเปิดโอกาสใหม่เหรียญที่มีค่าความรู้สึกดวงนี้หัวใจดวงนี้ความมั่นคงในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่รักใครยากคุณได้รักแล้วคุณพร้อมที่จะทุ่มเทคุณพร้อมที่จะ support คุณพร้อมที่จะเกื้อกูลแก่เขานะเพราะมีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ขึ้นมานะครับเป็นไพ่ของราชินีถือเหรียญคุณเป็นคนที่ทำด้วยความรู้สึกที่แท้จริงของคุณนะคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งหาเงินเยอะหาเงินมากคุณเป็นคนที่ออกแบบไลฟ์สไตล์และแบบแผนในตัวตนของคุณนะคุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสและสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองนะในเส้นทางเดินของเราเราสามารถเลือกได้ในสิ่งที่เราจะเลือกนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Star ชาวกุมลัคนากุมแสงดาวแห่งศรัทธาจักรวาลนี้กว้างใหญ่เหลือเกินมีดวงดาวนับล้านล้านดวงความรู้สึกนับล้านล้านความรู้สึกที่เราอาจเป็นฝ่ายที่กำหนดในตอนนี้จักรวาลดึงดูดคุณกับเขาด้วยจิตอธิษฐานด้วยจิตแห่งรักการที่เราอธิษฐานบ่อยๆจะพบเจอกับเรื่องราวใหม่ๆและเรื่องราวที่เราอธิษฐานในสิ่งดีๆที่เราได้อธิษฐานนะครับเป็นพลังงานไพ่10ถ้วย10ถ้วยคือความเติมเต็มคือความเป็นครอบเป็นครัวความห่วงใย การดูแลซึ่งกันและกันนะครับในตอนนี้ในความคิดของคุณคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำครอบครัวคุณเป็นคนที่มีการดูแลครอบครัวของคุณไม่ว่าจากการที่ดูแลในทุกสิ่งทุกๆอย่างในบ้านเรือนของคุณนะมีพลังงานไพ่ใน2ดาบใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันใจหนึ่งก็อยากตัดความรู้สึกมักจะเป็นความรู้สึกที่ลังเลความสับสนว่าเราไม่แน่ใจเราไม่แน่นอนกับความรู้สึกของเขาคนนั้นในวันหนึ่งที่เราเริ่มที่จะตัดใจมีคนที่อยากวนมีคนที่อยากหวนมีคนที่อยากหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน The Emperor ชาวเมษธาตุไฟคนที่ทำงานเกี่ยวกับข้าราชการได้ทหารตำรวจได้คนที่มีสภาวะความคิดที่เป็นผู้นำและเป็นความในตัวตนของเขาใน The Emperor เนี่ยคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆและในตอนนี้คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆและคุณทำในสิ่งที่คุณหวังทำในสิ่งที่คุณตั้งใจทำในเป้าหมายของคุณนะในห้วงวันเวลาในสิ่งต่างๆมันมีปัญหาเข้ามาอยู่อย่างเสมอเพราะมีพลังงานไพ่ Devil เราบังคับใจใครไม่ได้เราบังคับความรู้สึกของใครไม่ได้ในวันที่หมดรักในวันที่หมดใจในวันที่เราเลือกที่จะถอยในวันที่เราเลือกที่จะเดินห่างในวันที่เราดูดีขึ้นในวันที่เรามีเสน่ห์ขึ้นมีคนที่กำลังแอบหวงคุณอยู่ห่างๆนะมีคนที่กำลังหึงคุณหนักมากในช่วงนี้อาจเป็นฝ่ายเข้าคนนั้นคนอดีตที่ผ่านมากลับมาคราวนี้เขาจะกลับมาข้างรักคุณมากกว่าเดิมนะคุณจะอยู่เหนือแห่งความรู้สึกมันเหมือนพลังงานแห่งการที่เราอยู่ใน ความคิดเดียวกันความรู้สึกเดียวกันหัวใจเดียวกันคนที่ใช่ก็จะกลับมาคนที่ไม่ใช่เราก็ต้องเลือกที่จะปล่อยไปนะครับในตอนนี้เราอาจเป็นฝ่ายที่กำลังเริ่มเยียวยารักษาหัวใจของเราเองหรือสำหรับบางท่านอาจจะเป็นการที่เรากำลังเริ่ม move on ออกมาจากความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนโอกาสที่เราจะเริ่มต้นและสิ่งต่างๆที่ในวันพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแต่คุณรู้ว่าในทุกๆวันในทุกวินาทีในทุกลมหายใจคุณได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองแล้วนะครับขอดูพลังงานไพ่ใน อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินนะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในอดีตที่ผ่านมาของคุณนะครับมีพลังงานไพ่ Eight of Cups การเริ่มต้นความรักการพบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับที่เราได้มาพบเจอกันทุกคนมีกรรมและสัมพันธ์ร่วมกันมามีผลวิบากกรรมกรรมก็คือการกระทำไม่มีใครที่แก้กรรมให้กับใครได้ต้องแก้ที่พฤติกรรมต้องแก้ที่การกระทำหัวใจดวงนี้คุณได้ถือหัวใจของคุณไว้หมดแล้วความรู้สึกของคุณหัวใจของคุณคุณจะถามกับความรู้สึกและถามแห่งจิตวิญญาณมันจะมีเสียงบางเสียงที่ก้องออกมาจากความรู้สึกที่คุณรับรู้ในความรู้สึกของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่10ถ้วยมีพลังงานไพ่7ดาบมีไพ่พลังงานไพ่ถั่วครับความรักความห่วงใยการมองตาแล้วรู้ใจมีคนที่อยากมองตาคุณมีคนที่เห็นในแววตาของคุณแววตาอันอบอุ่นแววตาแห่งความรักเขาอยากให้คุณมองเขาเข้าไปในก้นบึ้งลึกๆของหัวใจเขาอยากกลับมาชดเชยในสิ่งที่เขากระทำผิดไว้กับคุณนะในตอนนี้มีคนที่กำลังสำนึกผิดในสิ่งที่เขากระทำลงไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน6ดาบนะ6ดาบวันเวลาเนิ่นนานสิ่งต่างๆมันอาจเป็นฝ่ายเราที่บางสิ่งที่เราแก้ไขไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างจะเลือนลางจางหายไปตามห้วงเวลาและกาลเวลาทุกสิ่งทุกอย่างคือการลืมเลือนในเรื่องต่างๆสิ่งที่ผ่านมามันอาจเป็นฝ่ายเราที่ลืมเขาคนนั้นก็ยังลืมไม่ได้แต่ในวันเวลาที่เราพยายามลืมเรากลับจำในวันเวลาที่เราอยากจำแต่มันกลับลืมนะมีพลังงานไพ่ในสามไม้เท้ามีพลังงานไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่คอยเกื้อหนุนคอยดูแลคอยเอาใจใส่เขานะครับเป็นพลังงานไพ่ The Empress กับ The Emperor นี่คือคนที่เคยเป็นคู่คิดเคยเป็นคู่สร้างเคยเป็นคู่สมคนที่เป็นคู่กัน ที่เป็นการอธิษฐานขอพรร่วมกันมานำทางให้เราได้มาพบเจอกันหนึ่งดาบความจริงความชัดเจนความลับที่ไม่มีในโลกนะครับใครปิดบังใครซ่อนเร้นความลับกำลังที่จะเปิดเผยในความรู้สึกในตอนนี้มีคนที่ยอมรับผิดในทุกอย่าง ยอมรับผิดในทุกๆเรื่องแม้ว่าคุณจะไม่ให้อภัยแม้ว่าคุณจะไม่ให้โอกาสเขาก็ยอมจำนนในความรู้สึกของเขาในตอนนี้มันแล้วแต่คุณในตอนนี้ว่าคุณยังรักว่าคุณยังแคร์เขาอยู่ไหมนะเขาอาจเป็นฝ่ายที่กำลังสับสนและลังเลไม่กล้าที่จะทักทายกลับมาในความรักในความสัมพันธ์กลัวคุณจะตัดจบกลัวคุณจะปฏิเสธเขาอยากรู้ใจของคุณในตอนนี้ว่าคุณยังพร้อมให้อภัยสำหรับบางท่านเป็นการที่ ยังอยากให้อภัยและให้โอกาสกับเขาสำหรับบางท่านอาจเป็นการที่ให้อภัยและไม่ให้โอกาสสำหรับบางท่านไม่ให้อภัยและก็ไม่ให้โอกาสกับคนคนนี้ด้วยนะมีพลังงานไพ่ในเดอะไฮพิเทศความลับการปกปิดการซ่อนเร้นความหงุดหงิดความว้าวุ่นความกังวลใจมีคนที่หงุดหงิดมากมีคนที่ว้าวุ่นมากในความรู้สึกในจิตใจของเขาในตอนเนี้ยมันเหมือนในสิ่งที่เขาเคยเรียนรู้กับคุณมามันยังเป็นความทรงจำมันยังเป็นภาพแห่งความทรงจำที่ดีอยู่นะมีพลังงานไพ่เดอะสตาร์ชาวกุมลัคนากุมเป็นพลังงานไพ่การที่ใจที่ผูกพันจิตที่ผูกมัดคุณกับเขามีใจที่ผูกพันและมีจิตที่ผูกมัดถ้วยสองดวง หัวใจสองดวงนี้ที่เชื่อมโยงแห่งความรู้สึกกันได้นะความเป็นห่วงใยความรักคือการให้ครอบครองหัวใจในวันที่ได้ครอบครองหัวใจคือการที่เราต่างฝ่ายต่างให้ใจซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างแลกถ้วยแห่งความรู้สึกและแลกใจซึ่งกันและกันมานะครับเป็นพลังงานไพ่การที่เขาอยากกลับมาดูแลคุณให้มากกว่าเดิมเขาจะชดเชยในสิ่งที่ขาดหายไปจักรวาลเหวี่ยงคุณทั้งคู่ให้ได้มาพบเจอกันหน้าดวงดาวแห่งศรัทธาเขาอยากให้คุณศรัทธาแต่การที่เราจะศรัทธาอะไรสักอย่างหนึ่งต้องดูถึงความรู้สึกว่าท่านรักกันจริงแคร์กันจริงเขาจะทำทุกๆอย่างเพื่อคุณเขาจะตามหาหัวใจที่ขาดหายไปคุณกับเขาเคยพบเจอกันมาก่อนแล้วในทุกเรื่องราวมันมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์นะครับบางครั้งเราก็เคย ทำในแบบนี้มาแล้ว เจอในเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วมันเป็นพลังงานไพ่แห่งการที่มีพลังงานเก่าๆพลังงานเดิมๆสิ่งซ้ำๆสิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆที่อยู่ในความรู้สึกนะครับมันอยู่ในจิตและจิตใต้สำนึกกำลังเรียกร้องให้คุณกับเขากลับมาพบการกลับมาปรับความเข้าใจและการกลับมาปรับความเข้าใจพูดคุยกันด้วยคำพูดและด้วยความรู้สึกลดอีโก้กลับมาในความรักในความสัมพันธ์นะครับขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุดินนะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุดินก่อนนะครับ มีพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วยเป็นพลังงานพ่อไม้ไม่ไม้หรือการที่เรากลับมาอยู่ในแบบของเราเราเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วเราสร้างความอบอุ่นเราสร้างความเอาใจใส่มีคนที่กำลังแพ้ใจคุณมีคนที่กำลังแพ้ทางคุณนะมีพลังงานไพ่ความอึดอัดความไม่สบายใจเป้าหมายวันข้างหน้าในวันข้างหน้าที่เราวางแบบแผนในวันที่เราวางเป้าหมายความประสบความสำเร็จที่รอคุณอยู่ในสิ่งที่คุณวางในสิ่งที่คุณตั้งใจ Queen of Pentacles ราชาคู่กับราชินีนะครับคนที่เป็นคนที่เข้ามาแล้วเกื้อกูลในเรื่องการเงินซึ่งกันและกันอยู่ด้วยกันแล้วสร้างอนาคตอยู่ด้วยกันแล้วมีเงินมีทองมีทรัพย์สินมีเงินทองมีสิ่งมีค่าด้วยกันก้าวเหรียญความสดใสความโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวของคุณเองเป็นพลังงานไพ่การที่เราดูแลตัวเองได้เรารักตัวเองมากขึ้นเราแคร์ตัวเองมากขึ้นในวันนี้เราอาจเป็นฝ่ายที่คงไม่ง่ายเหมือนเดิมแล้วนะในสิ่งที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่เคยผิดหวังในการกระทำของเขาในวันที่เรา โฟกัสถึงเรื่องของตัวของเราเองมีคนที่อยากวนย้อนมีคนที่อยากกลับมาพูดคุยมีคนที่อยากกลับมาเคลียร์ใจสิงโตที่เข้มแข็งกลับมายอมพ่ายแพ้หัวใจของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับวันเวลานะครับวันเวลาที่รวดเร็ววันเวลาเป็นสิ่งที่มีค่าวันเวลาที่เรากำหนดโชคชะตาและวันเวลาด้วยตัวของเราเองทุกสิ่งทุกอย่างจะกระทบกันในห้วงวันเวลานะมันเหมือนกับการที่ในวันที่ห่างกันและห้วงวันเวลาที่เราได้มาพบเจอกันอดีตหวนกลับไม่ได้อนาคตที่ยังมาไม่ถึงมีแต่วันที่เป็นปัจจุบันของคุณเสมอทุกวินาทีทุกลมหายใจทุกสิ่งที่คุณตั้งใจทุกสิ่งที่คุณทำจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าของคุณในวันที่คุณไปถึงอนาคตจะเป็นวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่3เหรียญมีพลังงานไพ่ King of Swords มีพลังงานไพ่ใน7ถ้วยนะ7ถ้วยคือความฝันความหวังมีคนที่ฝันถึงคุณในทุกๆค่ำคืนเขาอยากให้คุณรู้ถึงความรู้สึกนี้การฝันถึงกันคือการที่เชื่อมโยงถึงจิตใจและความรู้สึกที่เคยผูกพันและความรู้สึกที่ยังเคยผูกมัดเขาก็ยังเอาคุณออกจากหัวของเขาไม่ได้เขาเอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้เขาอยากพบเจอหน้าคุณในทุกๆวันเขาอยากพบเจอหน้าคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอยากเคลียร์ใจกับคุณมีพลังงานไพ่10เหรียญ10เหรียญคือความมั่นคงในทรัพย์สินเงินทองหรือคุณกับเขามีสิ่งที่ยังตัดกันไม่ขาดไม่ว่าจะมีที่ดินบ้านรถในสิ่งที่เราเคยสร้างด้วยกันหรือมีลูกด้วยกันแล้วสำหรับบางท่านมีการที่วาดหวังถึงเรื่องอนาคตที่จะมีเงินเก็บเงินก้อนไปด้วยกันมีพลังงานไพ่การแอบสืบการแอบส่องการแอบมองมีคนที่กำลังมองคุณหนักมากเขากำลังแอบสืบส่องคุณอยู่อยากรู้เรื่องของคุณว่าคุณเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขาแอบหวังเล็กๆที่จะกลับไปในความรักในความสัมพันธ์นะครับในช่วงนี้อาจมีการที่เขาส่งข้อความ ไปทักทายคุณอยากให้คุณเปิดอ่านข้อความและตอบของเขาสำหรับบางท่านอาจจะเป็นการที่ตอบเขาไปสำหรับบางท่านอาจเป็นการที่ยังไม่ได้ตอบเขามันเหมือนตอนนี้เขากำลังเป็นคนที่ว้าวุ่นกำลังเป็นคนที่กำลังกังวลใจทำไมคุณถึงไม่ตอบเขาทำไมคุณถึงไม่แคร์เขาไม่สนใจเขาเหมือนแต่ก่อนตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่แปลกใจด้วยความใจเด็ดของคุณด้วยความใจแข็งของคุณนะคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่อยากเจ็บอีกกับพฤติกรรมเก่าๆกับพฤติกรรมเดิมๆอาจจะเป็นฝ่ายเราที่กำลังมองถึงสถานการณ์ดูพฤติกรรมดูการกระทำในวันหนึ่งที่กลับมาแล้วเราอยากได้รับกับความจริงใจอยากได้รับกับความชัดเจนอยากได้รับกับความเข้าใจและซื่อสัตย์จริงใจต่อกันนะครับขอดูพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับขอใช้พลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ ของคนอดีตของคุณว่าเป็นเช่นไรนะมีพลังงานไพ่ Devil นะ Devil คือพลังงานไพ่กิเลสนะครับเป็นไพ่แห่งความรักความโลภความโกรธความหลงความพันธนาการมันอยู่ในความรู้สึกในวันที่เขาเคยหลงไปในวันที่เขาเคยพลาดผิดพลั้งผิดไปเผลอไป ในตอนนี้คนที่เคยผิดพลาดอยากกลับมาแก้ไขในสิ่งที่เขาทำผิดไว้กับคุณนะ คุณอยู่เหนือแห่งความรู้สึกของเขาตอนนี้ ใจที่ยังผูกมัด เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กระวนกระวายและกำลังกลับมาคลั่งรักคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ ใน5ถ้วยนะ ถ้วยที่มันล้มความรู้สึกที่มันเสียใจ มันคงย้อนกลับไปในอดีตไม่ได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเขากำลังสำนึกในสิ่งที่เขากระทำลงไป เจ็บปวดทุกครั้งที่คิดถึงหน้าคุณ เจ็บปวดทุกครั้งที่หัวใจของเขา คิดถึงแต่เรื่องคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน King of Pentacles มีพลังงานไพ่ Knight of Wands Knight of Wands คือความห่างไกล คนที่เดินหน้าก่อน คนที่ take action คุณก่อน คนที่อยากเดินทางไปพบเดินทางไปเจอกัน ในวันที่อยู่ใกล้กับไม่เคยเห็นค่า ในวันที่อยู่ไกลกลับเห็นทุกสิ่งทุกๆอย่างในความเป็นจริงและความจริงใจของคุณที่คุณทิ้งไว้ให้กับเขานะครับ เป็นพลังงานไพ่เส้นทางเดิน Victory ความสำเร็จเส้นทางเดินแห่งชัยชนะ ทุกเรื่องราวทุกเส้นทางเดิน ในตอนนี้มีคนที่อยากเดินในเส้นทางเดินร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่งในปัญหาที่ผ่านมา ปัญหาที่ผ่านมาเขาอยากให้คุณลืมกับสิ่งที่ผ่านมาได้หรือเปล่า ในสิ่งที่เขาเคยทำผิดไป ในสิ่งที่เขาเคยทำพลาดไปนะ มีพลังงานไพ่การกลับมาคิด การกลับมาทบทวน การกลับมาตกตะกอนแห่งความคิดของเขา ในสิ่งที่ตอนเนี้ยคนที่อยู่ห่างไกลคุณ ความรักของคนที่ห่างไกล และในใจของเขาในตอนนี้กำลังคิดถึงและโหยหาคุณหนักมากนะ มีพลังงานไพ่ The World นะครับ The World คือ Major ไปสุดท้ายประสบการณ์ในการเรียนรู้ ในวันที่เราเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ในวันที่สิ้นสุดเราจะต้องเริ่มต้น ในวันที่เราเรียนรู้นิสัยใจคอพฤติกรรมการกระทำของเขามาหมดแล้ว คุณรู้ในสิ่งที่เขาจะแก้ไขได้หรือเปล่า คุณถามหัวใจของคุณเอง คุณถามความรู้สึกของคุณเองว่าเขาจะกลับมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณหรือเปล่านะ มีพลังงานไพ่ใน The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุนการพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เป็นผลกรรมที่เคยทำร่วมกันมานะ ในตอนนี้มีคนที่ต้องไปรับกรรมที่เขาก่อกรรมของเขาไว้ก่อน ถึงจะรู้ว่าใครคือความรัก ใครคือความผูกพัน ใครคือคู่อธิษฐาน ใครคือความรักที่แท้นะ คุณกับเขายังมีผลวิบากกรรมร่วมกัน ที่ยังตัดกันไม่ขาดนะครับ อยากกลับมาเรียนรู้ เป็นไพ่ของการที่ได้กลับมาพบ ได้กลับมาเจอคนที่คุ้นเคย กลับมาเป็นคนที่รู้ใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุดินนะครับ ว่าไพ่จะสรุปและแนะนำให้กับคุณยังไงนะครับ มีพลังงานไพ่ The Moon นะครับ เป็นพลังงานไพ่การที่ยังคิดถึงกันอยู่ สำหรับบางท่านก็ยังลืมเขาไม่ได้สำหรับบางท่านก็ยังคิดถึงเขาอยู่ทำไมเราถึงยังคิดถึงเขาอยู่ทั้งที่เขาเคยทำผิดกับคุณไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งเพราะความรักเพราะความแคร์เพราะความห่วงใยเพราะการดูแลที่เราอยากมอบให้กับเขาในวันนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาอยู่ในที่เดิมในวันหนึ่งที่เรากลับมาอยู่ในมุมของเรามีคนที่กำลังคิดถึงและโหยหาในวันที่คุณดูแลและในวันที่คุณห่วงใยเขาเสียดายในสิ่งที่เขาเคยได้จากคุณก็คือความรักก็คือความห่วงใยก็คือความอบอุ่นมีแผนการติดต่อการสื่อสาร The Hermit ในตอนนี้มีคนที่กำลังเหงาใจกำลังเหงาในความรู้สึกเขาอ่านใจคุณไม่ออกเขาอ่านความรู้สึกของคุณไม่ออกเขาอยากรู้ใจคุณมีช่องว่างมีที่ว่างให้กับเขาเข้าไปในความรู้สึกของคุณไหมนะมีพลังงานไพ่ The Empress นะครับเทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เกิดวันศุกร์ได้นะมีพลังงานไพ่ในสี่เหรียญ ในตอนนี้คุณคือคนที่สำคัญที่สุดในหัวใจของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่5ดาบมีพลังงานไพ่ ในเดอะซาโดซานนะ ความเป็นตัวตนของเขาในตอนนี้มันเหมือนทุกเรื่องราวกำลังหลอกหลอนในชีวิตของเขาว่าทำไมในวันนั้นเขาได้พลาดสิ่งที่สำคัญและสิ่งที่ดีที่สุดไปหรือเปล่าตอนนี้เขากำลังได้แต่ครุ่นคิด เขาต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วที่จะได้ใจของคุณกลับคืนมานะครับเป็นพลังงานไพ่ถูกครับความรัก ความห่วงใย Queen of Swords โอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่า ความเด็ดเดี่ยวความเป็นผู้นำความเข้มแข็งในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะเป็นคนที่ผ่านกับเรื่องราวความเจ็บปวด ในเรื่องความรักนะในความรักและในความรู้สึกวันที่ได้พบวันที่ได้เจอรักษาใจของคนที่เรารักรักษาใจของคนที่เราแคร์ไว้นะครับ เพราะบางครั้งเราอาจจะไม่ได้เจอรักแท้อีกแล้ว ในวันที่ได้พลัดพรากความรู้สึกและจิตใจยังผูกพันซึ่งกันและกันนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กับหมอโต๊ดกันด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ด ก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ID ไลน์ก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปแล้วเข้ามาสอบถาม ข้อมูลการดูดวงกับหมอโต๊ดได้นะครับก็ขอสวัสดี กับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ